ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลก็ร่วมกับทางกรมอู่ทหารเรือ และก็ผู้ประกอบการเลี้ยงปลาเบญจพรรณและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับ ได้ทำการมอบสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ แล้วก็อาหารแห้งให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดบ้านขุนสมุทรไทยครับ ที่ห้องประชุมรับรองของโรงเรียนวัดบ้านขุนสมุทรไทยที่ตำบลนาเกลืออำเภอพระสมุทรเจดีย์นาวาเอกอัคเนศปานศรีหัวหน้าศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลและศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดสมุทรปราการร่วมกับกรมอู่ทหารเรือเจ้าของกิจการฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาวังปลานิลจังหวัดฉะเชิงเทราบริษัท Perfect Work and Construction และผู้มีจิตศรัทธาร่วมจัดกิจกรรมมอบสิ่งของเครื่องใช้แล้วก็อาหารแห้งที่จำเป็นให้กับนักเรียนภายใต้ชื่อศรชลสานสัมพันธ์สู่ชุมชน ภายในกิจกรรมนาวาเอกอัคเนศปานศรีหัวหน้าศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลและควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดสมุทรปราการก็ได้ เปิดงานนะครับพร้อมกับกล่าวรายงานวัตถุประสงค์มีดร.ปิ่นทองใจสุทธิผู้อำนวยการโรงเรียนนั้นเป็นตัวแทนรับมอบ จากนั้นคณะได้ร่วมกันไปปล่อยพันธุ์ปลาเบญจพรรณด้านหลังของโรงเรียนที่ทางเจ้าของกิจการฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาวังปานินจังหวัดฉะเชิงเทรานำโดยนางสาวอนิธนันขาวผ่องพร้อมกับครอบครัวก็นำมามอบและยังได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ภายในโรงเรียนด้วยนะครับ ในส่วนของการมอบสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆแล้วก็อาหารแห้งก็เป็นกิจกรรมชุมชนที่หน่วยงานภาครัฐร่วมกับเอกชนร่วมกันจัดขึ้นเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของน้องๆนักเรียนซึ่งทางคณะคุณครูก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับนักเรียนในโรงเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นป หก นะครับเป็นการ ลดภาระค่าใช้จ่ายของท่านผู้ปกครองได้ด้วยครับ
แทนจากภาคเอกชน เอ่อ เป็นฟาร์มปลาเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาน้ำจืดทุกชนิดนะคะ ก็วันนี้มีโอกาสได้มาทำบุญที่โรงเรียนบ้านขุนสมุทรไทย เราก็เลยนำพันธุ์ปลา มีทั้งมีปลานิลแล้วก็ปลายี่สก เอามาปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อให้เด็กนักเรียนค่ะ ได้มีอาหารกลางวันทานโดยที่แบบไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้องใช้เงินในการซื้อ ก็คือเพาะเลี้ยงเองพอให้มันโตเนี่ยก็สามารถมาทำอาหารได้เลย เอ่อ แล้วฟาร์มของเราเนี่ยค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสองคลอง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา คือ
เขตติดต่อ
เอ่อ เขตติดต่อกับจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ไม่ไกลมาก ก็คือไปวิ่งไปสุดเขตตรงคลองด่าน ค่ะ ชื่อฟาร์มวังปานินค่ะ ค่ะ
วันนี้ทางศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดสมุทรปราการนะครับ สังกัดศรชลภาคหนึ่งครับ แล้วก็ร่วมกันกับภาครัฐและภาคเอกชนหลาย ๆ ส่วนด้วยกันนะครับ พวกเราก็ได้มามีจิตศรัทธานะครับ มอบของขวัญให้กับน้องๆ หนูๆ ที่โรงเรียนบ้านขุนสมุทรไทยครับ วันนี้ก็มีทางเจ้าของกิจการครับวังปานินได้กรุณาเอาพันธุ์ปลานะครับ มาให้น้องๆนะครับ ได้เห็นแล้วก็ปล่อยลงแหล่งน้ำธรรมชาติ เพื่อเป็นผลประโยชน์ของชาติต่อไปในอนาคตครับ ขอบคุณมากครับ
ทองใจสุทธินะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขุนสมุทรไทยก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการและก็หน่วยงานศรชลนะคะภาคหนึ่งแล้วก็เจ้าของวังฟาร์มปลานิลนะคะ ที่ค่ะฟาร์มปลานิลที่ให้ความอนุเคราะห์ค่ะนำปลานิลแล้วก็ปลายี่สกนะคะมามาปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติคือคลองเจ๊กของโรงเรียนบ้านขุนสมุทรไทยคือตั้งแต่เราก่อตั้งมาสองห้าศูนย์เจ็ดเนี่ยยังไม่เคยมีใครมีความคิดแบบนี้เลยเพราะนั้นถือว่าเป็นความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ที่ดีๆมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นการบูรณาการแล้วเราหวังว่ามันจะมีความยั่งยืนแล้วก็ทำให้เด็กนักเรียนนะคะไม่ขาดสารอาหารแล้วก็จะมีปลารับประทานในโครงการอาหารกลางวันที่มาช่วยเติมเต็มสติปัญญาของเด็กนักเรียนก็ต้องขอขอบพระคุณหน่วยงานของท่านนะคะและถ้าเกิดว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จก็ยังหวังแรงใจแรงศรัทธาจากทางฟาร์มของท่านนะคะให้มาสนับสนุนโรงเรียนต่อไปขออำนวยพรให้ฟาร์มของท่านเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะที่ได้มาช่วยโรงเรียนตลอดค่ะขอขอบคุณท่านมากค่ะ